อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ LINEเกมส์เศรษฐีนะครับ มีอีเวนต์การ์ดใหม่นะครับ เป็นการ์ดตัวละครใหม่ซีโร่นะครับ skill ก็คือเพิ่มการควบคุมเต่าแม่นยำนะครับ สร้างไอเทมคู่คี่นะครับ ยกเว้นค่าผ่านทางนะครับและย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะครับ แล้วก็รับตั๋วส่วนลด 100% นะครับ วิธีการตามหาก็นี่ครับ สะสมสร้อยคอของซีโร่นะครับ A นะครับ2ใบนะครับ สร้อยคอของซีโร่ A2 2ใบนะครับ แล้วก็สร้อยคอของซีโร่ A3 2ใบนะครับ แลกเป็นนี่ครับแพ็กการ์ดวัตถุดิบซีโร่ A บวกนะครับ มีเสื้อของซีโร่นะ แล้วก็กางเกงของซีโร่นะครับ แล้วก็สะสมเสื้อของซีโร่นะครับ1ใบนะครับ A บวกนะครับ แล้วก็กางเกงของซีโร่นะครับ1ใบ A บวกนะครับ แลกเป็นนี่ครับ เสือดาวครับของซีโร่นะครับ S นะครับ สะสมนะครับ เสือดาว S นะครับของซีโร่นะครับ3ใบนะครับแลกเป็นนี่ครับซีโร่นะ หลายคนเตาเนี่ย มี สะสมเสื้อของซีโร่นะครับ A บวก4ใบนะครับนี่ครับแลกเป็นตัวละครสุดยินนะครับ ตามนี้นะครับ มีหมาป่าทามินลีมันนะครับ ซุปสตาร์เลน่านะครับสวิตลูเซียเซมเปียนมินิเนวาครับ ซากุระดิลิมิเตอร์ครับโอล่าโจอี้นะครับตามนี้เลยนะครับ อีเวนต์เล่นก็นี่ครับสนะแบบไรก็แพ็กการ์ดครับวัตถุดิบบวก1ครับ ทัวริซึมก็แพ็กการ์ดวัตถุดิบบวก1ครับทิปเปิลก็แพ็กการ์ดวัตถุดิบบวก1ครับ เล่น1ครั้งก็แพ็กการ์ดวัตถุดิบนะครับบวก1นะครับ โอเค มีการซื้อด้วยนะครับ29 บาทก็นี่ครับคูณ5นะครับ89 บาทก็ซีโร่คูณ5นะครับ แล้วก็การ์ด A บวกคูณ1นะครับ299ก็100เพชรนะครับแพ็กซีโร่นะครับ A บวกถึง S นะครับคูณ1นะครับ แล้วก็ A บวกคูณ5นะครับ899ก็300เพชรนะครับแพ็กการ์ดฮีโร่ A บวกถึง S นะครับคูณ5ครับ แล้วก็แพ็กการ์ดวัตถุดิบซีโร่ A บวกคูณ7นะครับ ใครมีเปก็เปเลยนะครับ มีตังเปนะ มีลูกอมดาวนะลูกอมดาวก็นี่ครับ 4,000 ลูกอมดาวนะ ต่อ1ครั้งนะครับ ได้เป็นแพ็กการ์ดวัตถุดิบคูณ5นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันนะครับ200เป็นแรกนะ เสื้อมาเสื้อมา โอ้ สร้อย ผมว่า <laughs> รู้แล้วอะไรยาก น่าเป็นกางเกงมั้ง นั่นไงเสื้อใหม่แล้ว สร้อยมารัวๆเลย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาแลกแล้วกันนะครับ อ่ะ ใบแรกนะครับ ด้านในเสื้อ อ่ะต่อ เสื้ออีกแล้ว กางเกงออกยากนะ เสื้อ <laughs> อ๋อถ้าเราแลกวัตถุดิบวัตถุดิบต่างหายไปนะครับโอ้กางเกงไม่ออกเลย ต้องหากางเกงอีก3ใบอ่ะ มีภารกิจด้วยนะครับเป็น จดหมายนะมีซื้อไม่ซื้อ อ่ะ เปิดแพ็กการ์ดก่อน มา เสื้ออีกแล้ว เสื้อ เอายังไงดี เสี่ยงดวงกันเอาไหม ลองเสี่ยงดวงดูนะครับอ่ะ แลกดู จิตรกรพุทธโอ้โห การ์ดเก่า อ่ะ ใบที่2เฟสโอ้มีแล้ว หมด <laughs> โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวเล่นสักรอบแล้วกัน วันนี้ล็อกนะ7ตัวปวดนะ เอาเป็นที่อะไรดี อ่ะนี่นะกันอารีนานะกัน
ยินดีต้อนรับค่ะ เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ arena Double 12 Double 6 9ตาฉันแล้ว Double
อ่ะไป10 ก่อนเลย
10 ตาฉันแล้ว
แล้วก็4
4
อ่ะซื้อต่อซื้อต่อ
ยึดเมืองได้แล้ว ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็มา10ทำได้ไหม
11
อ๋อมา11เลย มีซื้อต่อไหม ไม่ขึ้นนะครับ
Double 8 Double 8เจ๋งอะ สร้างแลนด์มาร์ค
เอาโดนดูดซะแล้ว
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน
โอ้ลมละลาย
ไม่นะ
ยอมยอมยอม
10ตาฉันแล้ว8ไม่นะ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
อ่ะโอเคครับ เพื่อนๆลองผสมกันดูนะครับสำหรับนี้ผมตัวก่อนนะครับ
มาเลยมาเลย
สวัสดีครับ